มาใหม่ๆสดๆร้อนๆไฮเอ็ดหน้ายาวนั่นเองครับผมนะอันนี้แต่งเต็มเลยครับผมนะจาก A-Class นะปี 20 ล้าน 50,000คุณได้ชุดแต่งครบๆอย่างนี้เลยสเกิร์ตรอบคันนะครับผมนะไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่บิวให้ใหม่สวยๆเลยนี่ดูหลอดเป็นไงสวยกิฟนะครับผมนะไฟตัดหมอกมาเต็มดูลิ้นหน้านี่ของ SMT หรือว่าตัว Smart Auto Part นั่นเองนะครับผมแม็กก็ลงมาให้เรียบร้อยยางปีใหม่ๆใช้ยาวๆคันนี้บอกเลยภายในโคตรเฟี้ยวนะครับผมนี่ลูกค้านะไมล์50,000เท่านั้นเกียร์ธรรมดาจอ touch screen เบาะหนังคู่หน้าแต่งสไตล์ A-Class Luxury นะครับผมนะสวยๆเลยแล้วฝาท้ายเป็นไฟฟ้าด้วยนะนี่เป็นไงครับ VIP ทั้งคันมีที่กันตะข่ายแล้วหลังก็คือเวลาจุของเยอะๆนะเวลาเปิดประตูออกมาใช่ไหมของจะตกมีตะข่ายกันให้ครับผมนะและภายในบอกเลยแต่งเป็นแบบ VIP ตัวแบบ A-Class เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ประตูข้างฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วประตูตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะเห็นไหมปิดได้อย่างนี้เลยบอกเลยว่าเจ้าของเก่าคันนี้แต่งมาเต็มๆเลยนะครับผมนะ A-Class บอกเลยว่าเต็มสูบเต็มสูบจริงๆส่วนเบาะข้างในนี่ก็เป็นเบาะ2แถวเบาะหนังแต่ง VA Class เห็นไหมไฟ ambient light เต็มคันเลยนะบานน้ำมีพร้อมแต่สไตล์ luxury นะสวยครับคันนี้ไมล์50,000ใครหาอยู่จัดได้ครับปี 20 นะครับว่าไฮเอ็ดหน้ายาวนั่นเองนะสนใจเข้ามาที่กฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลยครับผมนะหมดลมแล้ว